เยอะไป ว่าจะผัดกินว่าจะผัดให้กินก็เลย เออ เอา ทำไป
กลับมาจากสวนเจอแม่นั่งเตรียมเครื่องปรุง แกงนี้จะให้ชื่อว่าแกงอะไรแม่
เอ๊ะไปเถอะจ่อเลยอีกที
เอหรืออรากี้ตุยคนเจ้ามือ
สมอ ต้ม ปลาย่างกับฟักทองกินกินเล่นไป
เป็นแบบต้มเอ่อโคล้งต้มจืด
เหมือนกับเหมือนกับต้มยำน่ะ
เหมือนต้มยำโอเคเหมือนต้มยำนะครับคล้ายๆแทน
เออคล้ายต้มยำ เหมือนต้มยำแหละแทนที่ใส่ใบอ้อมมันมีใบอ้อม
ใช่นี่นะครับ
ใบใบอีตู
เครื่องปรุงก็แม่ก็เคลียร์เอานี่มีอะไรบ้างข่ามีอะไรนะมีข่าใช่ไหม
ลาว ข่าตะไคร้หัวหอมกระเทียมไป
ข่าตะไคร้หัวหอมกระเทียมใบมะกรูดนะครับ
ใบมะกรูดพริก
พริกเนาะนี่
ไป
โบราณโบราณนี่ถ้าได้ทำกระเตาถ่านยิ่งจะอร่อยมากนะฮะแต่ว่าโอเค
อืม
เราก็ทำกระเตานี่แหละแล้วก็ใส่น้ำเนาะ
เออใส่น้ำต้ม
ใส่น้ำต้มสักใส่น้ำเยอะไหม
เออก็เยอะขนาดลูกปลานะ
โอเค
ปลาแช่ไป
ใส่น้ำครึ่งหม้อครึ่งเนาะ
เออไม่ต้องครึ่งก็ได้
ใส่น้ำประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะไม่ถึงครึ่งหม้อนะครับ และแม่บอกเหยาะเกลือไปสักปลายช้อนนะครับเนี่ยนะครับเริ่มเปิดแก๊สแล้วนะครับ แล้วก็นี่เมื่อกี้เหยาะเกลือไปนิดนึง ครับ ปิดฝาไว้ สิ่งสำคัญนะครับนี่ต้องมีพริกนะแม่เนาะถึงจะแซ่บนะ
ปลา ปลา อืมไม่มีพริก
อืม อันนี้พริกขี้หนูด้วยเออเหิดนะ
ใส่พริกไปด้วย อืม
ข้างเจาะเองนะ
แล้วก็บีบมะนาวก็ เวลากินคนบีบมะนาว นี่เราโรย
ล้างฟักทองอีกรอบ น้ำเดือดแล้วแม่ใส่ปลาเลยไหม
ตาม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ใส่ปลา
ตามโรยไป
นี่ตึกปะปูเฮ้ยตึกปะปูวัววัววัวเลยเนี่ย
เดี๋ยว
น้ำเดือดละ วางตรงขอบขอบแล้วก็จับใส่ไป นั่นแหละ
มันจะ เทอะไรมันดีไอรีเนาะ
ตามเลยนี่ให้ รีให้รีให้หน่อย ปึ๊บเนาะระวังจะใส่
ปลาย่าง เสื้อซีแบบแม่ก็ย่อยเสื้อซีตู้
โอ้นี่ระบาดจริงไงนะ โรซิยานะเจนอะไรจะเออ
อะไร อะไรก็เธอเอ็มติดใจเธอซีตู้
ใส่ปลา
ปลาย่าง อีกกัน
เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วแม่บอกว่าใส่ปลาเสร็จแล้วก็เหยาะซีอิ๊วขาว นะครับหนึ่งแม่อู้ <laughs> เยอะไหม
พอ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 
อ๋อ <laughs> พุ่งหานี่เลยเลย ซีอิ๊วขาวพุ่งเลย นี่พริกนะครับแม่บอกว่าให้เอา ทุบๆหน่อยนะครับให้มันแตกๆนิดนึง มันจะได้ออกรสชาติเผ็ดๆนะครับ
มันจะทำแต่ให้พอ
ให้มันแตก
แต่เผ็ด
ๆเอาไปฮะ
เราพอเราพอได้ยีในน้ำมันก็ได้พอได้แต่ พอแล้ว
ให้แต่มันยีให้แต่มันแตกนะครับ
ของโบราณ ของโบราณโบราณ
โอเค
พอแล้ว
ใส่พริกไปแล้วเนาะ เออ วัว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 เลยเนาะ แปลว่าเดือด น่ารับประทานมากเลยนะครับฟักทองนี่ใส่หลังสุดนะ
ให้ปลามันไปเทก่อน
เออในหกหกใส่ได้เลยแม่ได้หมดแหละเออใส่มานั่นแหละ ลูกโดดลูกโดดว่าอย่างนั้นนะ เออ
ใส่พริกที่นี่ได้
ถึงเหมือนสระเลยน้ำลายไหล
เอามันเอามัน
วางบนกระทะก็ได้เออ
เอามันคน
ได้ได้ได้
เอาไปห่อเลย
ฮะอะไรกินน้ำปลว ต้องชิมต้องชิมแม่บอกต้องชิมน้ำ
ชิมน้ำหน่อย ชิมน้ำ
สำคัญสุดต้องการชิมนะเนาะ เป็นไง
อืม
เป็นไงใช่ไหม
ให้เผ็ดเผ็ดโซ่
ฮะ
ให้ซีอิ๊วขาวนิดนึง
ซีอิ๊วขาวอีกนิดหนึ่งเนาะโอเค
อืม ยังไม่ถึงไอ้ที่
โอเคอ่ะซีอิ๊วขาวดูนะ
เออ
แค่นี้พอไหม
อีกไปเลย
พอไหม
อืมพอ
พอนะโอเค
ไม่มีไม่มีไอ้สูตรหนึ่งไอ้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งเนาะ
อะไรนะ
ซีอิ๊วขาวไม่มีสูตรหนึ่งเนาะ
ตอนนี้ฟักทองเรายังไม่ใส่นะครับนี่นะครับ
ปลามันตัว
ให้ปลาเปื่อยก่อนฮะปลาย่าง
กระดูกย่าง
อื ม กรอบตรุบเลยไอ้จอ
มันมองได้มัน
ปิดฝาอย่าปิดสนิทนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไฟก็ลดมาอ่อนๆลดลงมานะครับ ต้มยำขาดไม่ได้คือมะนาวนะครับนี่
อืม
โกรยโกรยที่ไทยจอเนาะ เจ็ดโกรยเจ็ดโกรย
เขาเจ็บอย่างนี้ถูก
โกรบตรุบเลย
สมองสอดเสเอง อันสอดเสเอง นี่มะนาวก็เจ็บอย่างนี้
ลูกเดียวพอไหม
อ๋อ
เอาไว้บนนั้นก่อนก็ได้แม่ไปได้ยังไม่ต้องใส่เออ ยังไม่ต้องใส่ไปในขยะหรอกไว้วนวนนั่นแหละไว้บนนั้นเดี๋ยวได้เก็บเอง อืม
ได้
น้องโผล่จะด้วย
ไม่ทำละ
ดะนู่นเลย
ละนี่เลยก็
ดะโต๊ะแล้วแต่มะนาวทีหลัง ระวังร้อนนะใส่เข้าไป
ทุกครั้งเองเจอกีกะ ตุผัดสิละ
นี่
เชิญอย่างนี้
อ๋อเจริญนะเปเอาแล้วแต่ แม่บอกเยอะไปเยอะไปเอาไว้ผัด ผัดใส่ไข่อ่ะโอเคเอาไปผัด
อืม ไม่ผัดใส่ไข่แล้ว
โอเคอ่ะโอเคแค่นั้นแหละ หั่นเล็กๆก็ผัดใส่ไข่เนาะ
อืม
โอเค
ก็เลยผัดใส่ไข่
อืม ฝาปิดมา คราวนี้ก็เปิดแก๊สแรงได้ไหม
ไปแล้ว นุ่มเลยแหละ
เอาแค่นี้ก็พอเนาะพอ
ไม่ต้องแรงมาก
คราวนี้ก็ปิดฝาให้มันสนิทเลยนะครับ
เผ็ดสะใจเลย
จะเผ็ดสะใจ พลุเอาไหม
ยังไม่พลวดเลยเดี๋ยวพลวด
พลุไหม
อืม
กระเดาเนื้อนี่ได้เลยเดิมเอาเนี่ย
รวมโทษ
พลุพลุคือชิมนะครับ ดูทำไม
อร่อย
อร่อยไหมโอเค
ยัง ยังไม่บีบมะนาว
เออยังไม่บีบมะนาวเดี๋ยวสหาใบกะเพรามาใส่เนาะ ใบกะเพราไหมเนาะโอเค
เข้าไป
บีบกับมือเลยมะนาวเนาะ อืมเนาะ
มือล่างเลยดิ
ล้างแล้ว ต้นหอม เอ
ครับ
อยังยังจะง่ายเนาะนี่ ดู
รออยู่ ยังไม่ชิมเลยอร่อยแล้วเนาะ
รับรอง หม้อนี้อร่อยที่สุดในสามโลก
เราจะ
นี่แหละครับอู้
ปลาย่าง ปลาย่าง
ปลาย่าง
ครับ
ต้มยำว่าอย่างนั้นนะครับโดยใส่
ต้มยำปลาย่าง
ต้มยำปลาย่างแม่บอกต้มยำปลาย่าง มีอะไรก็ใส่อันนั้นนะครับโดยเฉพาะ ฟักทองนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปหาใบกระเพรามาโรยตอนท้ายนะครับ ถ้าได้ใบอีออมมาผักอีออมนี่แม่บอกจะแซ่บมากนะครับ ก็เป็นต้มยำหม้อนี้เป็นต้มยำบ้านๆนะครับ แม่ได้มาพักร้อนอยู่พัทยาก็นะ แม่ก็ทำกับข้าวให้กินนะครับ
อืม